สบายดีพี่น้องสบายดีพี่แยกแพงหมดสุขุสุขคนเด้อสมองสบอนพบพ่อกับซ่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เอามาเกี่ยวข้าวพี่น้อง อยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง พ่อ พ่อหยังพ่อไข่ดาวบ่
ดาวพี่น้อง
โดยโดย
วันนี้ได้มาร่วมทางซอยน้องอยู่ทางบ้านสีเขียวนั่นเองเนาะ บ้านนี้ครับผมพาไปไปซอยทางพาบัวนั่นเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละ
โดยโดย
เลยเป็นโทรไปว่าที่มาเกี่ยวเขาเขานั่นเรื่อง
โอ้ยเจ้าแล้วเลย
ยายมายายก็ไปผ่านโน่น
เจ้าแล้วเลยบ่
เดี๋ยว
อ๋อ
ยายก็ยังไปสอบน้องนั่น
โดยโดย
ที่ ขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่แบบบางแย่งในการลงทุนในการการประกอบทุกอย่างขอตู้ข่าวมา
จ้าดูดอก เข้ากับข้าวหญ้าเนาะ เข้าข้าวหญ้าพี่น้อง
เด้อ
หญ้าหลายอยู่
อดเอาได้
ก็คนเอาเนาะหลายคน
หลายคนอยู่
แม่นแม่น
มันหักสิแล้วนะพี่น้องเนาะอย่างก็ได้ แบ่งกันไปพี่น้องเอ้ยพ่อค้าก็ได้กับยายก็ได้
อ๋อแม่นแล้ว
โดย
ซอยหมองนั่นหมองนี้เนาะ
โดยบ้านก็
แม่น
มัดเขาเกี่ยวขาซอยพี่น้องทั้งนั้นในกับบ้านเดียวกันนี่แหละพี่น้อง
อืม บ้านเดียวกันเนาะ
โดย
โดย
มาพี่ว่า มาแต่มัดเขาหมู่บ้านแบบพอดียายเพิ่นว่า น้องคือมาทั้งเทิงเด้อเฮ้ย แข่งกันก่อนว่าเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่น
โดยก็เลยมาพี่เลย
หลายหม่องซอย
โดยมื้ออื่นว่าสิลง เกี่ยวข้าวของเจแสดงเพิ่นเนาะมื้ออื่นครับ
มืออื่นบ่
ว่ามื้ออื่น
อ๋อมืออื่นมืออื่น
ได้ยินว่าน้องเพิ่นบอกอยู่ว่า คือมื้อเดียว
ไปเกี่ยวญี่ปุ่นเนาะ
มื้อเดียวเพิ่นสิแล้วเพิ่นว่านะ
เขาเพิ่นนะ
เด้อ
คือสิบ่มีหญ้าเนาะ
เด้อ จังได๋ยังว่า อยากซอยทุกทางแต่มันบ่ทั่วถึงพี่น้องขายก็ได้
ไปไปมือละมือเอา
เด้อ
อันบ่หมดกัน น้องหมดอันนี้ น้องต้น เกี่ยวเข้าเพิ่นเนาะ เขาจะของเจ้าแล้วเลย ของเจ้าแล้วหรือบ่
อันนี้
แม่น
ย่างเกี่ยวมื้อนี่ป้าลุงเอ้ย
อ๋อของเจ้าบ่แล้วก็มาพี่เนาะ
อยู่ผู้คนร้ายก็ได้
อ๋อ ยันเราบ่แล้วเนาะ เกี่ยวข้าวกันหญ้าล้วนๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเห็นเขาบ่เห็นเคยล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
น้องแคท
มีบ่าวผู้ไทยมาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง
เจอหญ้า
เจอหญ้ากับผักกระแยง
เจอหญ้าเต็มๆพี่น้องเอ้ย
มีแต่หญ้ากับผักกระแยงยังล้วนๆเอาไปเลย
อย่าอย่าไปเห็นแนวอยู่หญ้านี่ แต่บ่มีงัวจักตัวบ่เอาดอก
ง่วยเอาไปนะ
แม่น
ไปแค่ถูกงัวเนาะ
<laughs> แค้นเอาเนาะ
เดี๋ยวตาเอาไป
มันจะแต่แนวหรอบ้าง
บ่อยากแน่แนวบ่
บ่ยากบ่ได้ดอกหญ้าเลี้ยงงัวเนาะ
แม่น
อย่าเลี้ยงงัวบ่
กินหญ้าหลายกับคายติ ของเฮานี่เฮาเฮ็ดนาเป็นพี่น้อง
ละเบ้า ละเบ้าอยู่ใต้หญ้าเลี้ยงงัว
มีแต่งัวอันมีแต่เฮาอัน
นั่นแหละจังหวะนะมันบ่มีหยังวะ
บ่อืม
เฮานี่เฮ็ดนาเป็นพี่น้องเพราะว่า
เป็นหญ้าเลี้ยงงัวแหละ
ได้ทั้งข้าวให้เจ้าของกิน
ได้ ได้ทั้งหญ้าให้งัว
ได้ทั้งหญ้าให้งัวให้ควาย
แม่น
เราต้องเฮ็ดแบบหน้าแบบผสมผสานเนาะเฮ็ดหน้าแบบยุคใหม่
แม่น
แม่นป้า แม่นเฮ็ดหน้าแบบ ผสมผสาน ได้ผลประโยชน์ทั้งงัวทั้งควายแล้วก็คนเนาะปีหน้าเฮาสิให้ข้าวหน่อยกว่านี้ให้หญ้าหลายกว่านี้
แม่นติ มีแต่เขาจะเอาเข้าหลายหญ้าน้อยบ่
เดี๋ยวปีหน้าเวทข่อยได้เอาข่อยได้
หญ้าหลายเนาะ
แบบนี้ข่อยก็สิบอกล่าโลดแหล้วข่อยก็ได้
นะ
ลาแต่ปีนี้เนาะ
คนงานเขาสิไปละสอง
มันขู่ปีขู่ปีกระดอเฮ้ย
ข่อยก็สิได้ก่อกระแพงตั้งไว้แล้วเอิ้นมันจะสิบ่ได้ยิน
อืม
เอาไว้ทั้งเจ้ากับย่างคือกัน
อาจจะไม่ป้องปีกี่ดินเอา
ทางนี้เราเกี่ยวผู้เดียวทางนี้นะ
ไปตัวไร
ไม่ไว้ซอยดอก
เอาไปปลูก
เจ๊ดำ
สบายดีพี่น้อง
มันของก็เกี่ยวเขา
เจ๊ดำเราเกี่ยวคนเดียวแล้วมัน
อุ้ยจะแล้วพวกนี้
เกี่ยววิทยาเพิ่นว่า
จากจำเป็นแล้วกี่ทัน เอากับมาปลูกนี่
เกี่ยวหญ้าคู่มือคู่มือ มันไปวะ
คันเกี่ยวให้งัวใครได้เนาะ เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวกับเบือกม่วนยาวสิ
ของไผก็มีคือกันข้อยก็มีอยู่ก็บ่หลายปานนี้
เออ
มันบ่ค่อยมีซ้ำ เกี่ยว
โอ้เจ้าที่ดำช่วงพ้น
แม่นบ่ แดดคือกันละจูบน้ำ แต่มันจันเป็นอันใดแล้วบ่ค่อยมีหญ้า
ที่ไหนตรงมาเนาะ
แม่นเกี่ยว หน้าสิบมื้อหนึ่ง
ยากลำบากก็
ก็แล้ว หญ้ามันบ่หลาย
ไม่เงินเป็นบ่
เจ้าก็มีบ่ นึกว่ามีแต่เพิ่นผู้เดียวในทุ่งนี่
ต่อกันในช่องส่งนี่แหละเนี่ย
หญ้าน่ะ อ๋อ
มันหมดอายุบ่สบายดีพี่น้องมันนี้ก็น้องออนก็มาพี่น้องเลย มาคนแรก
มา
ตั้งแต่ประมาณหกโมงหรือเปล่า
อันนี้จากช่องหยังบ่าวต้า
สบายดีป่าลุง
บ่าวต้าพี่น้อง
อืมเพิ่นมาก่อนหมู่เลย
บ่าวต้าบ่าวต้า
บ่แม่นบ่แม่นเขาก็ได้ยินว่าอันน้องออนผ่านกดอะน้องออนเสียว่าจ้ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าบ่ได้เบิ่งของไผได้เพิ่นว่า
บ่าวลุงก็มา
สบายดีป่ะลุง เกี่ยวเขายางน้ำลุงเอ้ย
ยังน้ำบ่นี่
แม่
แสดงว่าบ่แม่น
อืม
เอฟ ซี ได้นี่บ่ได้เบิ่ง เมตานะเรา เอฟ ซี ได้แล้วเขาไปเบิ่งโลดเขาว่าจะลูกไผ่เราแล้วหูโลด
แล้วฮู้แล้วบ่
ตอนใดก็เบิ่งหมดบ่
อืม
คันมีลูกไผ่กับลูกชายนั่น
อืม
เข้าไปเบิ่งโลด
เขาไปเบิ่งโลดแล้วเขาไปเบิ่งว่าเขาสิว่านั่นน่ะแต่ลูกไผ่กับลูกชายแล้ว
อืม
เพราะมันหลายช่องโพดจักสิเบิ่งของไผ
นับบ่ถ้วน
เกี่ยวเขาก็มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย
ยังน้ำบัด
หญ้า
บ่นึกว่าเขานา
ถ้าเขานาคือเมื่อวานนี่ก็ใช่อยู่แล้วเนาะ
หลายอยู่กับใครแน่
มันเป็นบางให้เด้
อืม
วางให้
มอไซค์ก็มาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาสองมื้อแล้วเพิ่นน่ะ
สองมือแล้ว
สองมื้อแล้วเพิ่นน่ะ เอาก็มามื้อแรกพี่น้อง มามื้อนี้
ไปเกี่ยวอะนะ
คนงานก็สิประมาณ บ่ฮอดยี่สิบคนดอกพี่น้องนี่
มันไม่ออกบนบนในสงป่าน
ประมาณสิบกว่าคนพี่น้อง
อ้าวเมื่อวานเนี่ยบ่ได้ปิดตีนบีบหัวลูก
ตัวของประเทศมาสองร้อยเท่านั้นเลย
เกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวหญ้าเกี่ยวเขาเนาะ
ให้นี่ให้นี่
ให้นี่เออให้นี่คือเด้อ
คือว่าเห็นเขาลาย
มีเขาเด้
ใช่
ไอ้เฮาลงแรกๆที่หญ้านี่หรอ
แม่น
เสียดายบ่ เสียใจเนาะ
กันเหล่าแบบ
บ่มีหญ้าเนาะ อ๋อ
บ่มีบ่มีหน่อย
<laughs>
บ่หยา
เออ
ไอ้ได้เลยผมมี
ในเทิงว่าลุงว่า
ให้เทิงบ่มีหญ้าบ่
แค่นี่
อืม แล้วจอยขึ้น คือยังบ่อันนี้บ่ สาวจอย ไปเจอหญ้าสาวจอยแล้วลงไปเจอหญ้าพอดีสาวจอยเนาะคือมานแท้สาวจอย
บ่อาบน้ำแล้วเบิ่งนี่
เกี่ยวหญ้าพี่น้องเอ้ย
บ่
ครั้งแรกนะเกี่ยวหญ้า
เฮาก็มาบ่สาวจอย
เขามาสองมือสามมือแล้ว
บ่
มึงคิดว่าครั้งแรกที่เกี่ยวหญ้า
จักมาสองมื้อสามมื้อไม่ใช่พระนครหนองซ่า
มา
คือบ่เห็นเนาะคือบ่เห็นสองสามมื้อ <laughs> เออสาวจอย
บ่แม่นว่าลงว่าลืมนั่งบ่จักหาจักคลิป
มาไปแล้วมาฆ่าขี้หน้าใครแล้ว
อืม <laughs> หน้าอีหน้าก็
นั่นเด้อพี่น้องเอ้ย
หาขายขี้หน้าก้อยเนาะ
เจอกับเผาเฮาพี่น้อง
อ๋อ
แม่น
เออ
จะรับเผาเฮาแล้วมัน
เอาละแม่นพวกเองบ่สะหือ
รับเผาเฮาแล้ว
หมดมันมีแต่หญ้าเด้ เจอหญ้าน้องหมด
โอ้ยจะไปเฮ็ดหน้าก่อยให้นะเจ้าอันแต่งกาดมาให้บ่ใหญ่เลย มืดมืด
อืมมันมือบ่แล้วเนาะ ให้นะหญ้าหลายพี่น้องเอ้ย
แล้วลงมากินอยู่บ้านนาหวา
ออกใหม่ก็ห่างนี่
แหวหญ้าไปทินบ้านนว่า หลายคือกันแล้ว
เอามาสิ
หลายคือกันแล้วข่อยก็
เอาหยาไปกินกันบ้านนาหวาเนาะ
มันหลายโพดแล้วอยู่บ้านนว่าก็
เขาเลาะด้วยนะ
หญ้า
อยู่ลงกลางเลย
อืม มาเจอหญ้าพี่น้องเอ้ย จนยืนซึ่งกันเลยเจอของแท้เนาะพี่น้อง หญ้าหลายโพดโพ
กูแห่งมีไลฟ์กูแห่งกูหมุนกูหมุน
แต่ดีอยู่แต่มันลมเนาะ มันลมลมอยู่มั้ยถ้าทำมันแดดเนาะ
บ่ว่ามื้อนั้นฉันโอ้ยบ่ขาดเลย ไปเก็บขอท่านเลยแต่เด็กนี้เจ้า
อ๋อ
ไปจน แต่ละคนเลยโอ้ยไม่ว่าเลย
มันแดดมันนี่เป็นลมอยู่ มันทงกว้างจังนี่มันลม
และของตัวเองก็แบบว่า
ไป
นะอยู่ขาแล้วตัวเองก็รวมซอยพี่ซอยน้องเลย
แม่น
กับตายายกับตัวขา แต่ว่ายายว่าโอ้ยเหนื่อยเด้อเขาเหนื่อยอยู่กันว่ะ
เมื่อยคือกันเลยเนาะ
เมื่อย
เมื่อยคือกัน
เดี๋ยวนี้เพื่อนก็ลมเติ้งในเรื่องเขาก็รับ
เพลียเนาะ
เด้อเหนื่อย
เมื่อยเด้
ข้าจะช่วยพี่ช่วยน้องอีกนำว่ะ
แม่น อ๋อ เกี่ยวให้ไว้เพิ่นว่ากันจะเกี่ยวให้ห่ม
จ่อยท่านหนึ่งวีดท่านหนึ่งเนาะจ่อย
<laughs> เขา บ่ไว้น้ำเขาเนาะ
หนาโพด
มันนาโพดเขานะ นาเขาแล้วนาหยังหวันนาหญ้าบ่
ป้า แมงวันมันสิบินยังยังบินบ่ไปอยู่
โอ้
หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย
อ่าเท่าหญ้าหลายเพิ่นเด้อ
งามงามใครใครจะเข้างามให้
แม่นปลาเขางามบ่เด้
เขางามหญ้าก็งามน้ำกันพี่น้องเอ้ย
สองอย่าง
สองอย่างเลย
ทั้งเขาทั้งหญ้า
ยังจะให้หนึ่ง
เนียน
ให้นี่นะเจ้าจ้อยบอกว่าผู้ว่าได้ให้นี่นะนั่งเครียด
เป็นหยังคือเครียดวะนี่
เครียดแม่ คุณแม่เครียด
อืม
ผู้บ่าว
อืม
อืม ดำหน้ากับดำหน้าแบบมีความเครียด
ดำหน้ามีความเครียดมันดู ได้อีหยังอีหยามาก
อืม
ครับ จอดยังไง
ใครแต่ ใครแต่ลมบ่นี่
ลมแห้งขนาดได้ แต่บางแน่ใบไม้ก็ต้องสังเกตโลด ต้นตะเดาก็
ใบไม้ อยู่เบิ่มๆพี่น้องเอ้ยใครแต่มันล่มเนาะว่านี่อยากสงัดเนี่ยพี่น้อง
แล้วจึงมีฝนเนาะ
อืมสงัด
วันนี้บ่มีฝนดอกลม
ฝน
ห่อนนะไม่เกี่ยวอยู่บน
ใช่
แม่ลูกหกพี่น้อง เพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวคือกัน
ตรงไหนครับพี่น้องเพิ่น
อ๋อเกี่ยวข้าวเพิ่น ยังประมาณสิบนี่แหละพี่น้องขึ้นไปสิบไร่ ฮอดอยู่ บ่ฮอดเนาะ อ่าโต เก้าไร่
เก้า
ถือคนละไร่
เก้าให้ขึ้นไปนี่ละบ่
โดย แต่งามเนาะ
เกี่ยวน้ำแน่แล้วว่ะ
งามอันนี้หม่องนี่
เกี่ยวว่า
งามอันนี้เขานี่ งามอยู่
ตะกร้าที่มาเก้าให้
จะแล้วมึง
แม่นแม่นครับผู้ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็จะลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี
เดี๋ยวเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่แล้วโดย